มีใครเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่าเวลาเราเข้าไปใกล้ผู้ชายชายยิ่งเดินห่างไปเรื่อยๆ ผู้ชายหลายๆคนเขาเริ่มที่หนึ่งร้อยนะครับ สมมุติเต็มร้อยเนี่ยเขาจะเริ่มจากร้อยเลยทุ่มเทเต็มที่ในขณะที่ผู้หญิงหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเออชอบแค่ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ บางคนแบบเริ่มจากศูนย์วันหนึ่งเริ่มกลับมาชอบผู้ชายคนนั้นแล้วเริ่มขยับเข้ามาใกล้กันมากขึ้นบางคนอาจจะเริ่มเอ่อคบเป็นคนรู้ใจบางคนคบเป็นแฟนมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนบางคนอาจจะเป็นเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือตอนเขาจีบคุณใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะชอบหน้าตาชอบนิสัยคุณแต่พอวันหนึ่งเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้นคุณให้ใจเขามากขึ้น คุณก็จะเริ่มอยากจะคุยกับเขามากขึ้นใช่ไหมล่ะครับแล้วเกิดผู้ชายไปเล่นเกมหรือว่าเออเดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนนะเวลาให้คุณอ่ะเหมือนจะไม่มีใช่ไหมครับแต่ก่อนโอ้โหจีบจีบจีบพอคุณแบบเออให้เวลาเขามากขึ้นขยับเข้าไปใกล้เขามากขึ้นผู้ชายหลายๆคนจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะโลกส่วนตัวฉันหายไปหรือเปล่าวิธีการแก้นะก็คือการที่คุณจะต้องให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก้าวเข้าหาคุณ คุณควรมีเล่มต่อไปอย่าว่าแต่เรื่องความรักเลยครับเอาตัวคุณเองก็ได้เรื่องของการที่คุณอยากอ่านหนังสือการ์ตูนสักเล่มนึงดูหนังสักเรื่องนึงถ้ามีภาคต่อไปคุณก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยฉันอยากดูตอนต่อไปแล้วทำไมละครจบแล้วว่าเสียดายจังแต่ถ้าเกิดหนังเรื่องนั้นจบไปแล้วคุณก็ไม่ได้อยากติดตามหนังเรื่องนั้นแล้วคุณจะดูอีกสักกี่รอบครับคุณอาจจะลองเริ่มจากการพูดคุยในเรื่องที่เป็นของเขาก่อนเขาอาจจะโอ๊ยไปเดี๋ยวไปเล่นเกมกับเพื่อนก่อนแทนที่คุณจะรั้งเอาไว้หรือว่างอนเขาว่าเออไปเล่นเลยไม่มีเวลาให้ฉันเหรอให้คุณเปลี่ยนคำพูดมาเป็นเล่นเกมอะไรเหรอเขาก็จะบอกอ๋อเล่นเกมปลูกผักนะถ้าเกิดเราเล่นจะเป็นยังไงเราขอเล่นด้วยได้ไหมสอนเราเล่นบ้างสิคุณก็ไปเล่นมาเล่นมาเสร็จคุณก็อาจจะพูดกับคุยกับเขาได้เขาก็จะเริ่มกลับมาหาคุณหรือเขากำลังอยากได้สมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งถามเขาไปสิครับว่าเราอยากได้โทรศัพท์รุ่นนี้นะเขาก็จะแบบเฮ้ยจริงเหรอเราก็อยากได้คุยไปคุยมาก็จะกลับมาคุยกับคุณแทนที่จะเอาเวลาไปคุยกับคนอื่นหรือว่าไปคุยกับเพื่อนหรือว่าไปดูใน YouTube เขาอาจจะมาคุยกับคุณเยอะขึ้นเพราะว่าคุณคุยเรื่องเดียวกับเขาไงครับสิ่งที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปนะอาจจะเป็นสูตรแต่ไม่ใช่สำเร็จนะครับสูตรนี้คือเป็นแนวทางให้คุณเริ่มใช้เริ่มทำคะแนนไปก่อนเริ่มจีบไปก่อนแต่ทุกคนไม่ได้เหมือนกันนะครับก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันดังนั้นยิ่งคุณเข้าใกล้ผู้ชายยิ่งวิ่งหนีเพราะสิ่งนี้แหละครับ